ถ้าทุกทีจะจอดอยู่ตรงนี้กับตรงนู้น วันเนี้ยมันวันหยุดไงไอ้รถมันเยอะไง ซื้อหวยหกหนึ่งพวกบอกจ่ายครึ่งหนึ่งเลยไม่
ด้วยเสาใหญ่เลยมันไม่ใหญ่ข้างหลังนู่นเลยอ่ะ
ไม่มีครับเป็นบ้านข้างไม่มีอ่ะเนี่ย มันบึ้มขึ้นมาเลยเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่ผมอยู่นู่นนะครับผม
อ่านั่งทำอะไรอยู่อะพี่
อ่าผมเป็นผมเป็นรปภผมก็นั่ง
อ๋อรอพอ
อ่าครับผมผมก็อยู่ที่ของผมอ่ะ
ไกลไกลจากนี้ไหม
นี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อใกล้ๆอ๋อตรงนี้เอง
นี่เนี่ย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 ที่ไฟส่องอยู่เนี่ย
แล้วได้ยินเสียงอะไรไหมพี่
ได้กลิ่นแล้วผมก็ได้กลิ่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเลย
ได้กินก่อน มันไหม้ตรงไหนก่อนครับพี่
นี่นะครับพอผมหันหันมาก็ อ่ามีคนมาไฟไหม้ไฟไหม้ผมหันโอ้โห
มันเริ่มไหม้จากตรงไหนก่อนจุดไหน
นี่นะครับข้างล่างนี่เลย
ตรงตรงตรงกลางหรือว่าตรงริม
เนี่ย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 ที่ผมส่อง
อ๋อตรงนั้นเลยกลุ่มนั้นก่อนใช่ไหม
ปึ๊บปึ๊บตรงนี้แหละ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะพี่
มันไหม้ฝั่งโน้นอ่ะไหม้มอไซค์ฝั่งโน้นอ่ะ
อ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มัน ที่ไฟฟ้าลัดวงจรหรือเป็นอะไรผมมามันไฟไหม้ไฟไหม้มอไซค์สองสามคันแล้ว
ครับ อ๋อก็คือพี่ลงมาเห็นมันก็คือไหม้สองสามคันแล้ว
ใช่แล้วแล้วมันก็ระเบิดผมก็รีบเอามอไซค์ออกมาแล้ว
อืม
ก็ก็ประมาณนี้แล้วมันก็ไล่ไล่มาทางนี้
ก็ค่อยไล่ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันไหม้อยู่ข้างใน
ตรงนี้ ก็คือตรงตรงที่มันไหม้มันคือลานจอดที่จอดมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
ใช่ลานจอดมอไซค์
อืม
มันเป็นลานจอดฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งโน้นอ่ะ
อ่า
ฝั่งหลังนี้คือทางโน้น
ครับก็คือ มันไหม้ ประมาณประมาณกี่คันนะที่ ที่ดู
โอ้เยอะเลยถ้าถ้ามันไล่มาทางนี้นะมันเกือบเป็นยี่สิบคันละมั้งเพราะมันจอดเรียงเรียงกันเหมือนตรงเนี้ย
ที่ไหม้ใช่ไหม ครับอืม
มันจอดประมาณเกือบห้าหกสิบคันอ่ะฝั่งโน้น
ตอนที่พี่รู้ก็คือพี่นอนอยู่ข้างบนตึก
ใช่ผมรออยู่แล้วก็มีเสียงเรียกว่าไฟไหม้ผมก็ลงมาดู
อ่า
พอมาดูว่าไฟไหม้ลานจอดมอไซค์ผมก็ลงลงมาเลย
อ่ะ รีบเอารถ
ใช่รีบเอารถออกมา
ตัวเองออกก่อนเลย
ใช่ครับ
ไม่จากข้างหลังตึกเนี้ยค่ะตึกหนึ่งศูนย์หก
มันไหม้จากข้างหลังตึกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใต้ถุนเลย
ใต้ถุนเลยที่เขาอันตรงนี้เขาไว้ทำอะไรอะคะใต้ถุน
จริงๆตรงนั้นมันเป็นที่จอดรถอะค่ะแล้วข้างหลังมันจะเป็นพื้นที่ว่างแต่ว่ามันจะมีพวกคนชอบมาทิ้งเศษไม้อะไรแบบนี้เยอะอยู่
อืมก็คือเราเห็นอีกทีก็คือไฟมันไหม้แล้วตรงข้างล่างตึก
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมันไหม้เยอะยังคะ
ตอนนั้นประมาณ ก็ก็เยอะค่ะประมาณสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ปกติคนในตึกจะจอดรถกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมอไซค์จะจอดกันตรงเดียวอยู่
แล้วก็คือข้างหลังตรงเถิบจากมอเตอร์ไซค์ไปมันจะเป็นพื้นที่โล่ง
ใช่ค่ะพื้นที่โล่ง